โหลดสายหรูจากค่าย honda าเขาครับตัวนี้ crv gen 1เจนหนึ่งนะครับเจนแรกนะครับที่กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งแล้วนะครับเริ่มได้รับความนิยมในหมอ,อ่ฟโหลดสายลุยสายโครนทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมออฟโหลดแต่งโหดแต่โคตรคุ้มครับนะฮะคันนี้เป็น <c oughs> SUV หรูคันแรกของ honda คเขา ครื่องอาจจะโตไปนิดหนึ่งเครื่องสองพันนะครับแต่ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพร้อมลุยรบเครื่องยังมีความหรูหรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเรียกว่าไม่ให้คุณลำบากจนเกินไปนะครับขับเที่ยวได้เข้าป่าได้ลุยเข้าสวนได้นะแต่งออกมาแล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับรุ่นนี้นะชัดเจนหลอ่อ หลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าตั้งแต่เป็นมือสองมานะมันก็มีช่วงเงียบช่วงดออปลงไปนะเพราะมันมันมีอยู่ช่วงที่ยุกน้ํามันแพงป้าๆไอตัวนี้คนก็เลยขยาลไงหลังๆค่าน้ํามันเริ่มไม่ใช่ตัวแปรสําคัญมันก็กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งแล้วคันนี้นะครับคนเล่นเยอะนะอันนี้ นะครับน่าสนใจนะข้อดีของ SUV รุ่นนี้มันเป็นระบบ Walkthrough ครับไม่ต้องลงจากรถครับเดินจากที่นั่งคนขับมาข้างหลังได้แถว2ได้นะเบาะหลังแถว2ก็พับยาวลาบเป็นที่เก็บของขนของหรือจะทำเป็นที่นอนสำหรับพวกออฟโหลดแคมปิ้งได้เลยนะก็น่าสนใจนะครับ 啊，我看。